ออโต้ลูก ไปผลิตน้ำออโต้พี่น้องสบายดีบัดสุมองสุบอนบัดสุขูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปย่างพวกพวก ไปเร็ว ไปหาออโต้ไป นั่นในรถนะ โอ้ย ไว้ดอกรถควันนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ เว้นหนทาง เอ้ยอย่าเอ้ย เต็มเบิดละล้าน ข้านออโต้นะ มันขายลูกชิ้นพี่น้องน้ำปั่น ไปย่างลงไปย่างผู้ ไปเร็วอู้คนผู้ ไปย่าง ไป ไปย่างย่างพุ่นทางตามทางไปเร็ว ไปย่าง ไปไปผู้ผู้ออโต้ผู้ ไปเร็วไปเร็ว หารถมันน่ะ ย่างย่างผู้ลงรถผู้ ว้าพี่น้องเอ้ยควัน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนอกเฮา จะยังไรได้เทปูน คนผี ไปยัง โอ้ ไปยังยัง ไปเร็วไปไปเข้าไปในผู้พาเอาโต๊ะไป มาพี่
ขาวมันใหญ่เครื่องปั่นจังหวะ
ย่านยังเครื่องปั่นนะ
โอ้ยว่าสิออกไปซื้ออีนาง อีนางแย่งไปอยู่ไปก็อยากไปไปก็อยากอยู่เอามาข้าง
มาเร็วมาเร็ว
ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อ
เข้ามาเข้ามา
ผ้าเย็นผ้าเย็นดุข่อยเบิดนะลูกเนาะ
มาเร็ว
เขาจะไปซื้อผ้าเย็นผ้าเย็นดุข่อยเบิดนะลูกเนาะ
ทางนั้นก็ให้ซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้าให้ได้จ้ะ
เข้ามาเตี้ยตื่นต้น เข้ามาเร็ว
เขาแบบกำพ่อก็เห็นแต่ละไพ่เห็นแหละเขาแบบมันเขาจอยเห็นแต่ละไพ่เฮืองและหนังเนี่ยฮะ
เข้ามา
เห็นนะ ละบ่าวนะ
แต่แม่ว่ะ
เปิดร้าน
กลับไปหาเพิ่นอยู่หักขึ้นสมออยู่คือเพิ่นได้ผาที่ช่างเนาะจ้ะบ่ผาย่างให้ออโต้บ่
ขายน้ำปั่น ขายลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย ให้แม่บ่นะ
อืม
มาเอาบ่เงินเพิ่น
ยัง
เงินบาทได้แท้กันเงินเงินบาทเท่ากับพันหนึ่งเลยเนาะ
ฮะ
มันว่าเงินบาทมันพันหนึ่งบ่ไทย เอาเงินบาท
เออ
เออเอาเอาเอาพันหนึ่งให้เอาพันหนึ่งก่อนแล้วมันมาจากให้หลังให้อีกห้าร้อยนะ
เออเออโอเคโอเค
พอจะให้โมเอห้าร้อยนะ
อืมอืม มา
เนาะออโต้เนาะเนาะออโต้เนาะ
มีแต่ผ้าเย็นน่ะแหละแพมเพิร์สก็ย่างอยู่นมก็ย่าง
เนาะออโต้นะนี่ออโต้เนี่ยมาอยู่เที่ยงออโต้เร็วพอถ่ายคลิปให้เร็ว เร็วเร็ว
อันแนวปั่นหูกับอีนางซื้อกับบ้านนี่
ออโต้โหรวมกลมโคนเป็นเป็นโรงจีนเลยนี่ เร็วเร็ว อากาศร้อนอาบน้ำให้มีแห้งนิดหน่อยเนาะ
ฝากมามืออื่นสบายดีป่าลุงสลุกนะสบายดีป่าลุง
สบายดีเร็ว
สบายดีป่าลุงและเอฟ
อ่า
ซี ออโต้จ้ะ สบายดีป่าลุงและ
ซีออโต้หลายเด้ซีออโต้นี่
เอฟซีออโต้เด้อจ้ะ
เอฟ ซี ออโต้นี่หลายได้ก็ไม่ใหญ่เตียงนี่เนาะออโต้เนาะ
แต่งฝากมาบ่ มืออื่น เอฟซีทุกท่านเด้อสารย่าย่า ย่าย่าขี่ย่านมายังนอ
อย่าย่าย่านฮอดเครื่องปั่น
หอม
ย่านอดเครื่องปั่น
ไปหอมแก้มลูกไป หอมแก้มออโต้เร็ว ไปเร็ว
มันมัด
ไปเร็ว ซาหัวกันแล้วเมื่อกี้นี่
มันมันมัดผม
ซาหัวเมื่อกี้แล้วล่ะหักคมหักแหง
จักเพิ่นเก้าจัง
จัก
ใช่กับมัดกินให้กิน
สิไปใส่ หืม
เพิ่นอยากเล่นได้อันนี้เพิ่นบ่อยากมา
มันย่าน
ออโต้เอ้ย
เมื่อวานนี่ออโต้ได้ตกใจ
แนมกล้องแถวออโต้
ตื่นเครื่องปั่น
ไปยัง
ย่าเพิ่นก็จนแล่นมาเอา แม่เพิ่นไปเสียภาษี
พาเพิ่นย่างผู้ก่อน
อีนางมันอยู่เฮือนผู้เดียว อีนางเพิ่นมาปั่นน้ำปั่นให้เขาจะมา
ยัง
สะดุ้งลูก
รวมพาแม่ใหญ่เพิ่นผู้ เพิ่นเพื่อนมีเฒ่าเมียวเพิ่น
พ่อกับพันไป
<coughs> โอ้บ่สำบายพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วบ่สำบายครับบ่ได้
อุ้ยแบบมีแต่คนไป
วัดวะฮะ
เอา
หัวเริ่มแรง
อยู่เฮือนอา นางเอา
คำแล้วก็ไม่เจ้า
อิหยังน่ะ
จะขออะไรนะ
อิหยัง
ใบหนาดแม่ว่าฉันใครเทศหรือใบสีหัวแล้วก็
อ๋อมาเฮ็ดไหน
ว่ามาห่มหัวนะจุกห่มลูก
ห่มมันหยัง ไผ
งงงัน
โอ้
กูก็มีละ
ข่อยมันบ่ได้ยากได้ข่อยน่ะ
เราบ่ยากมันเป็นเมื่อเช้ามันเป็นจะหึงไข่แต่จุกอนยังไม่เช้า
หึ บ่มันหักไข่มื้อเช้านี่ตื่นมาเจ็บคอ
สบายดีพี่น้อง
บ่อันอัน
เอายามาให้ลูกห่มหัว
เป็นหวัดซื่อน่ะตะกี้น่ะ
อุ้มแล้วมันไข่ยังมันกินยามันหรอก
เป็นหวัดตะกี้น่ะมื้อเช้านี่เจ็บคอแห้งไข้เลยเช้านี่
แขนเฉพาะแขนเนี่ยจ้ะ
เจ็บแขน
เอามันเราเดียวนึงอ่ะเราแล้วเช้ากูมามันจะขึ้นมันไข่
เดี๋ยวยะ
มันก็เช้านี้มันก็จะขึ้น
ไปใช้น่ะ ท้ายไปเฒ่าแม่ได้กอกใหม่น่ะนะ เฒ่าทางกอกท้ายแม่บ่ไทยสิ ไปไปพูไปไปพู
บอกทางกอกมันบอก
อืม ไปพูดแล้ว ว้า ไปเร็วไปเร็วเร็ว อย่าอย่าอย่าให้พี่น้องเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> จับแขนมาเพิ่นจะลิ้นน้ำเพิ่นละให้
ใหญ่แห่งดีเนาะ ใหญ่แห่งดีเนาะ
คือไปต้มเนาะ
แม่นซื้อมาต้มกินได้บาทนะ
แม่เพิ่นไปซื้อเป็ดต้มลูกเห็นบ่
อันนี้อัน
มันก็ไม่ใหญ่เพิ่น
ไหนรถนะ ได้ให้รถไปบ่ รถนะ
โว้ยเขาไปลงหลายมื้อเสียมื้อแล้ว <coughs> จัก บ่ได้เบิ่งเลย มันบ่อันนั้นคือตะกี้ อยู่มันน้อย บ่ได้ถ่าย
รถเพาะจ้ะ
เห็นบ่รถน่ะเห็นอยู่
ข้าวสูงก็โตแหลก
อย่าเพิ่นเห็นรถน้องเพิ่นเบิ่งรถใหญ่
อย่าเลย บอกพอใช้รถรถนะเพาะค่ะ นะ รถในเพาะค่ะ ที่ค่ะ
เอาบ่ซื้อให้ เงินแม่ต้องมาซื้อเด้อมันมีบ่
โอ้เดี๋ยวง่าย
สุจ้าอีก อยากได้รถดีนี่บ่ อยากได้รถแล้วสู้จ้าเลยบ่ลูก
สุย่าเลยนั่นจะหลุดยังไงโอ้จะหลุดอันนี้ สุย่าถ้าหลุดสุย่าใช่
ขับเป็นบ่
สุย่าสุย่าหัวใช่หลุดจะหลุดได้อย่างนี้ยามา
เร็ว
บอกยามา ยาย่า ยาย่า จะหลุดจะสุย่าจะหลุดหลุดแบบนี้ค่ะ แบบนี้เออแบบนี้ สุย่าจะหัวสุย่า เออเอออย่าหลุด ไม่หลุดสุโอ้อย่าไปหลุด
อยากได้รถ
โอ้ย
อยากได้แห้งบ่
ไปหลุดแห้ง
ขอเอาอีกได้ก็ได้
โอ้ย พอใช่ค่ะ พอใช่ไหมน้ำมือพอใช่
ทำยังไงพ่อไปคอเอาหลอกไปเนี่ยหกหมอ
ย่า สุย่าพอสุย่าพอแล้วสุขนาดพอ แม่จ้ะ
เร็ว
เอ้ยน้ำมือเอาไว้น้ำมือเอาไว้ น้ำมือเสียวัวอย่างน้ำมือเสียวัว พอจะออก น้ำมือเสียวัวเลย น้ำมือเสียวัวเอง
ลุกขึ้น
เออ
ไป
แม่เอาลูกนะ
ไป ไปไหนบัดนี้
หลุดดิ
ไป โอ้ เอาบ่รถนะ
น่ะ ไปหลุด
ได้รถ เงินซื้อดอกลูกเอ้ย ไป
เชื่อว่า
โอ้ยแดดแห้งๆนี่นะคนเต็มหมดแล้วกี่ฝุ่นนะ แม่นเขาแล่น กลางบ้านก็ได้ เห็นที่เลยพี่น้องเอ้ยผม ไปเมื่อปะเมื่อก็ไม่ใหญ่ปะ ปะปะ เอาได้มีเงินซื้อบ่ลูกเอ้ย คันใหญ่แท้ ปะ มาพี่มาพี่ มาเร็วลงมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ตายตัวสองตัวออกนี่มีแห้งนะเดี๋ยวนี้นะ
เร็ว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 
โอ้ยเว้ยขอเฟซน้ำเพิ่น
โอ้ซื้อไปไปขาบ่
แม่นแหละ
เออได้เรื่องโอกาสยังนั่นนี่
คิดอยาก
อากาศร้อนแล้วขึ้นเนาะ
อยู่บ้านบ่เดี๋ยวนี้
ตาเป็ด
ดีแล้วอยู่บ้านเฮานี่แหละ
ไปยังเมื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สองหลาน สบายดี สบายดีเด้อทุจ้า
สบายดี